ใหม่สุคนธวาร้องไห้ในรถ เราไม่เคยต้องห่างกัน ใหม่สุคนธวานั่งร้องไห้ในรถ เรียกได้ว่าเป็นเพราะก่อนหน้านี้ต้องอยู่ด้วยกันทุกวัน ดูแลด้วยตัวเองแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอต้องกลับเข้าสู่โหมดทำงานอีกครั้ง คุณแม่ลูกสองดีกรีนางร้าย ใหม่สุคนธวาเกิดนิมิต ก็เลยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหงาๆน้อยๆ เพราะคิดถึงน้องชิณะและน้องชีต้า แถมล่าแถมล่าสุดเจ้าตัวยังได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม แอทใหม่สุคน เขียนข้อความร่ายยาว ถึงความรู้สึกจากหัวอกคนเป็นแม่แบบหมดเปลือก โดยมีใจความว่า ออกมาทำงานวันนี้มันก็จะขี้มูกโป่งน้อยๆ ออกบ้านไม่ถึงครึ่งชั่วโมงร้องไห้คิดถึงลูก โอ้ยไม่เคยห่างกันนะเนอะ จะอยู่ด้วยกันตลอด กลัว คิดมาก กังวล ระแวงไปซะทุกสิ่งอย่าง เคยตัวติดกันตลอด วงเล็บ แต่ก็ยินดีรับงานเสมอค่ะ กระหน่ำจ้างได้เลย รักที่สุดคือรักของแม่ น้ำตาแห่งความคิดถึง รักที่ไม่มีข้อแม้ คือรักจากแม่ เท่านั้นยังไม่พอ ในโพสต์เดียวกันนี้ ใหม่สุคนธวาก็ได้แนบภาพถ่าย และคลิปวิดีโอของตัวเอง ในสภาพตาบวมน้ำตาคลอเบ้า บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกคิดถึงลูกได้เป็นอย่างดี โดยมีบรรดาแฟนคลับโดยเฉพาะแม่ๆ เข้ามาร่วมให้กำลังใจและแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองในสถานการณ์คล้ายๆกันกับเจ้าตัว ผ่านทางช่องทางคอมเมนต์อย่างต่อเนื่อง